สวัสดีค่ะ วันนี้หนาวกว่าเมื่อวานอีกว่าเมื่อวานหนาวแล้ววันนี้หนาวกว่าเมื่อวานอีก <laughs> กลั้นใจอาบน้ำสระผม โอ้ยเนาะ <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วสมัยยังรู้จักหนาวเลย2 วันแล้วนี่สมัยไม่ออกไปออกไปแค่ไปฉี่ไปอื้อตอนเช้าแล้วก็กลับเข้ามาเลย ไม่ไปรอทุกทีเช้ามาจะต้องไปล้อข้ามไปบ้านนู้นบ้านนี้ ไปแห่แห่ใส่ กูปรับเขาก่อนถึงจะกลับมาได้ อันนี้กลับมาเลยมานอนซุกอยู่นะ <laughs> แมวยังหูจักเลยมันหนาวมากแล้วเมื่อคืนนี้ป้านอนนอนไปเอาทำไมมันเย็นเย็นหนาวขึ้นหนาวขึ้นป้าได้ไปเอาผ้านวมมาอีกผืนหนึ่งห่มผ้านวมสองผืนเลยอะเมื่อวานอะปกติจะห่มแต่ผืนเล็กๆผืนเดียวไงเพราะว่าบ้านเรามันไม่เคยหนาวสักทีเนาะผืนใหญ่ก็ขี้เกียจเวลาซักมันเข้าเครื่องปั่นแล้วมันเต็มอะก็จะเอาใส่ตู้ไว้ ได้ไปรื้อเอาผืนใหญ่ออกมาทับอีกผืนหนึ่งถึงอยู่ แต่ถ้าพูดถึงถ้าไปเมืองนอกตายตั้งแต่ลงเครื่องบินแล้วก้าวขาลงไปก็แข็งตายแล้วอย่าว่าฮอดไปอยู่ <laughs> หลานคนหนึ่งอยู่อเมริกาอีก แล้วลูกสาวก็อยู่ออสเตรเลียเวลาหนาวก็หนาวหนาวเวลาร้อนก็ร้อนร้อนนางว่า มาครับกันแดดฉ่ำวาวอย่าลืมนะคะ ถึงหนาวก็ต้องทานะ 5 กระปุก 350 ตัวแทนจำหน่ายนะคะ กระปุกเดียว 99 บาทค่ะสรรพคุณเยอะแยะเลยค่ะ ลองไปดูทุกช่องมีเขาพูดถึงสรรพคุณไว้เยอะแยะแล้วเราไม่ต้องพูดก็ได้ <laughs> เพราะว่าหลายๆ คนยอมรับไง ไปที่ไหนก็เจอเพราะว่าทุกคนพอไปใช้แล้วเขาก็โอเค แล้วก็เป็นอาชีพเสริมไง พอมีรายได้ด้วยส่งต่อไปเขาก็มีรายได้เราก็มีรายได้อย่างเงี้ยมันก็เลยสินค้าเขาขายตัวเขาเองด้วย เราก็ได้ใช้ด้วยเขาก็ได้ใช้ด้วยเขามีรายได้ด้วยเราก็มีรายได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ลองคิดดูนะคะ เป็นอาชีพเสริมที่ดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ